ทำไมเพิ่งเคยเห็นเว็บซื้อขายหนังสือมือสองของไทย คือเขาเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแต่มีหนังสือกว่า 700 เล่มแล้ว แล้วก็มีหนังสือดีๆ ดังๆ หลายเล่มเลย คือเราจะมาซื้อหรือมาขายก็ได้ โดยเว็บเขาจะชื่อ reshelf XYC search Google ตามนี้คือเจอเลย อ่ะเราขอพูดเรื่อง part ซื้อก่อนละกัน คือเว็บใช้ง่ายมาก สามารถล็อกอินผ่าน Google Account ได้ แล้วก็ต้องล็อกอินก่อนนะถึงจะเลื่อนดูหนังสือหน้าอื่นๆได้ และถ้าสนใจเล่มไหนเนี่ยเขาก็จะบอก condition หนังสือภาษาเนื้อเรื่องอะไรไว้หมดเลย แล้วก็สามารถหาหนังสือตามช่องของมันได้ สามารถเลือกภาษาได้ว่าอยากได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย แล้วสภาพหนังสือที่เรารับได้เนี่ยเป็นแบบไหน หรือไม่ซีเลยเละแต่อ่านได้ก็พอก็มีเหมือนกัน และถ้าใครอยากขายหนังสือบ้างเนี่ยก็สามารถ switch role ได้ ก็เลือกเป็น seller mode แล้วก็เข้ามากรอกบัญชีของเราได้เลย ก็จะมีให้ตั้งชื่อร้าน ตั้ง bio แล้วก็บัญชีธนาคารของเรา แนะนำว่าให้ถ่ายรูปหนังสือที่เราอยากขายไว้ให้พร้อมเลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังสภาพอะไรแบบเนี้ย เวลามาลงขายมันจะได้ง่ายๆ แล้วก็กรอกรายละเอียดหนังสือของเราให้ครบ ตั้งแต่ชื่อนักเขียนบาร์โค้ดด้านหลัง condition ว่าเป็นยังไง มันเป็นหนังสือประเภทไหนแล้วก็ตั้งราคาแปะรูปจบ ซึ่งก็จะไม่ได้วางขายได้ทันทีเลยนะ แต่ต้องรอ approve จากแอดมินก่อน อย่างของเราก็จะขึ้นสถานะว่า pending อยู่ ซึ่งถ้าใครยังงงๆเนี่ยเราแนะนำให้เข้าไปที่ user guide เลย เขาก็จะมีอธิบายชัดเจนว่าอยากขายทำไงอยากซื้อทำไง และถ้ามีคนมาซื้อหนังสือเราเราก็จะได้เงินภายใน 7 วัน หลังจากที่หนังสือถึงมือนักอ่านแล้วนะ ที่ชอบอีกอย่างคือเราสามารถ search ชื่อหนังสือได้ด้วย และด้วยความที่มันเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางอะเราก็สามารถเปรียบเทียบราคาหนังสือได้ทำให้นักอ่านอย่างเรามีตัวเลือกมากขึ้นแจมว่านี่เป็นแอปที่โอเคเลย มันสร้าง loop ต่อชีวิตให้กับหนังสือได้อะถ้าใครไม่ได้อยากสะสมเล่มไหนก็เอามาปล่อยต่อแบบ joy ๆ คนก็จะได้เข้าถึงหนังสือได้มากขึ้นในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้น อันนี้เราไปเจอมาจาก TikTok นะ ถ้าใครสนใจไปติดตามคุณเจ้าของเขาได้